เด็กหญิงรบกวนกลุ่มแต่งรูป แต่งให้หนูอยู่ข้างๆพ่อได้ไหมคะ เพราะคุณพ่อเพิ่งเสีย เป็นเรื่องราวที่สร้างความอบอุ่นหัวใจให้กับโลกโซเชียลมากๆ สำหรับเด็กหญิงคนหนึ่งที่เข้ามาขอความช่วยเหลือในกลุ่มการแต่งภาพ ให้เธอได้มีรูปที่ยืนอยู่เคียงข้างคุณพ่อของเธอที่เสียไปแล้ว โดยเธอได้เข้ามาขอความช่วยเหลือในกลุ่มแต่งภาพไร้ลุงซีซีพร้อมกับโพสต์ภาพ2ภาพที่เป็นรูปของเธอและพ่อของเธอยืนอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับข้อความว่าแต่งให้หนูอยู่ข้างๆพ่อได้ไหมคะ พ่อหนูเสียแล้วค่ะ หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ลงไปในกลุ่ม ก็มีผู้ที่เข้ามากดไลค์มากมาย และมีคอมเมนต์มากกว่า 2,500 ข้อความ ทั้งเข้ามาแต่งรูปให้กับน้อง และเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย